สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกขอไหว้ทุกทุกพระองค์ คือภูเหล็กไฟแล้วก็ภูหลวงแล้วก็ภูกระโลนแล้วก็ภูผาคางภูผาเบี้ย แล้วก็ ภูถ้ำน้ำลอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้าแล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลแม่ค้าแม่ขาย แล้วก็แม่ผู้ใหญ่มาเป็นตัวแทน
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไหว้ทุกพระองค์ขอให้ท่านจงให้พร ลูกหลานด้วยเถิดวันนี้เป็นวันดีนะคะทุกๆคนที่ รวมตัวกันอยู่ ตรงนี้ก็ขอไหว้ทุกพระองค์ ขอให้นับตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้หายโรคหายภัยหาย โศกหายเศร้า หายเคราะห์หายเข็ญ หาย กรรมเวรที่สร้างแต่ชาติหลังหรือชาตินี้ก็ขอให้หลุด พ้นไปณวันนี้นับตั้งแต่วันนี้ไปหันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาก็ขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลมีเศรษฐีร้อยล้าน ทำอะไรก็ขอให้ลื่นให้ไหลดวงใจทุกคน ขอให้เบิกบานสำราญใจ ทุกทุกชาติด้วยเถิด
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุ
ดี
มดแดงมดแดง
นะครับ
นี่นี่นี่ นี่ มดแดงนะคะ
เด็กใส่
มดแดงก็อุดมสมบูรณ์มดแดงถึงได้มาอยู่ท่านแรงมากเลยเนาะ
เพิ่มพลังให้ปู่คืนนี้ มันเป็นยันนโมครับ เป็นแก้วรุ่นหนึ่ง
แรงมากเลยถ้าไปปักตรงหน้าปู่ใช่ไหมชาทั้งตัวเลย
แต่ถ้าว่าทำอะไร ใช่ว่าทำอะไรเนี่ยเป็น ยันนโมนะครับเห็นไหมอยู่ที่องค์ปู่นะครับ แต่ว่านี้เป็นปู่ชัยแก้วนะครับ
ท่านมีพลังมากเลย
ก็เอาไป
ไปจบแล้วตรงนี้ออกไป
เพิ่มพลัง ตามความเชื่อนะครับแต่ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อนะผมเชื่อ
ของไหว้
นี่นะครับก็เป็นของไหว้ครับ
อันนี้ก็เป็นกันได้นะคะ
นี่ก็เป็นของไหว้นะครับที่นำมาสักการะองค์ปู่ในขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปกันเด้อย่านหกล้มมันมีที่จมเนาะ ดูนานไม่ได้ค่ะ
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอันนี้คือเป็นการไหว้ชุดใหญ่นะคะของเฮียเดียกับป้าคำใสแม่ผู้ใหญ่นะคะ
นะครับก็
ก็จะมาไหว้ตรงหน้าองค์ปู่นี่เองค่ะ
นี่นะครับก็เป็นการไหว้นะครับของเฮียเดียวนะครับ
เพราะว่าองค์ปู่ก็ สร้างหลายงานนะคะ
และกำแสงนะครับ
บารมี
ไหว้นะครับก็
รากหญ้าค่ะ
กันนะครับตอนนี้ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ
นี่นะคะชุดหญ้าค่ะ ใครเข้ามาที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับมาคราวหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ก็วิธีการไหว้นะคะ ไหว้บูชานะคะองค์ปู่ปาริจิตนาคาเนาะ นะคะก็มีแม่คำใสมีแม่ผู้ใหญ่ นะคะ ไหว้ด้วยผลไม้นะคะ
แตะให้หน่อย
มือมือแตะ
มันไม่ยอมลง
จุดธูปก่อน กี่ดอกเก้าดอกบอก
อ่ะ
ไม่มีใครบอก จุดธูปกี่ดอก
ทำยังไงมันไม่ลง
ป้ายที่ท่านเห็นอยู่ก็คือป้ายองค์ปู่พลาริจิต
ก็จะไปไหว้หน้า
โอเคค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืม
พญานาคานาคราชนะ
หนูนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
คะ
ทำไมมันไม่ยอมลง
ด้วยนะคะ
นำการไหว้โดยเฮียเดป้าคำใสแล้วก็แม่ผู้ใหญ่นะคะ
เดี๋ยว
การไหว้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ
แม่คำใสแล้วก็แม่ผู้ใหญ่นะก็ไหว้สักการะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะคะพ่อปู่ มารับ เครื่องไหว้สักการะนะคะ
สวัสดีนะคะ
มามามา
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เจ้าสีเฮ็ดหยัง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ได้บอก
เจ้าสีเฮ็ดหยัง
ไปคิดไปไหว้ คอยลงแล้ว
พูน
คอยลงแล้วคอยลงบ่ได้เดี๋ยวพี่
ลงไหนไป
เรื่องได้แล้ว
โอเค
ค่ะสวัสดีนะคะ
ไป น้อง พี่หนูนะ
ได้
ยายจำลองก็มาค่ะ แล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะบางส่วน
ลื่นนะครับลื่น
เป็นการไหว้ขอพรนะคะไหว้สักการะ ด้วยดอกไม้ธูปเทียน ผลไม้รากไม้นะคะผลไม้ เป็นการไหว้ ถวายแด่องค์ปู่ พญานาคราช
แค่ใบไม้ก็กด กดโทรศัพท์ได้นะใบไม้
อืมทำได้ได้คุณพี่
โอ้ยใบไม้ก็กดโทรศัพท์ได้
ค่ะพิธีไหว้สิ้นสุดแล้วลงแล้วเด้อค่ะ
นะคะ การไหว้องค์พ่อปู่นะคะ
ค่ะ
เครื่องเซ่นไหว้นะคะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมด้วยกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูนะหนูนาด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ชมองค์ปู่สวยๆกันนะคะ
กล้วยกล้วยกล้วย เจ้ามาเกี่ยวขาควาย
ขายาวเหลือเกินใช่ไหม
อืม
เอาพี่เข้ามาเดี๋ยวจะออกไป อ่า นะคะ การไหว้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ นี่เลยภาพสวยๆนี่เลยนะคะโอเค ขอบพระคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ
นะคะป้ายองค์พ่อปู่นะคะ